วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะคะ ซึ่งใบนี้เป็นแบบหน้าจอสี่เหลี่ยมทรงตรงแบบนี้สุดฮิตสุดๆนะคะ ก็ถ้าไหนชอบแบบสไตล์แบบมินิมอลมินิใจต้องเป็นทรงสไตล์ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วใบนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยไม่หนักมากด้วยนะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งเหตุผลเลยนะคะ เดี๋ยวจะโชว์นะคะแป๊บนึงนะคะ นี่สภาพดีด้วย นะคะ อีกหนึ่งเหตุผลเลยที่น้ำหนักของใบนี้ไม่หนักมาก เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นมีแบบเข็มนะคะ ไม่ได้มีหมุดนะคะ ก็ด้านข้างแบบนี้ก็ปิดสนิทดีนะคะ ชืบ เวลาที่ไม่มีเข็มไม่มีหมุดอย่างนี้ เวลาเปิดใช้งานก็ บิดห่วงใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วอีกด้านหนึงก็แกะลายเดียวกันนะคะ แล้วก็ปิดสนิทเช่นกัน ทำไมน้องมันดูแสงมันดูไม่พอ <laughs> นี่ค่ะ ปิดสนิทเหมือนกัน แล้วก็ ด้านบนนะคะ ห่วงของเขานั้นก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะคะ ทั้งสองด้านเลย รอยบิดต่างๆนี่น้อยมากนะคะ แล้วก็ ปิดสนิท โอ้ use very like new นะคะ ใบนี้ คุ้มสุดๆนะคะ แล้วเป็นแบบหน้าจอสี่เหลี่ยมด้วย แล้วด้านล่างนะคะ เดือยต่างๆอยู่ครบนะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะสำหรับบานพับ แล้วด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เป็นลายแบบนี้ ลายเหมือนแบบเป็นกระหนกเกลียวนะคะ สวยงาม ชืบแกะลายต่างๆ ตลับของเป็นทรงตรง คือทรงตรงแบบนี้นะคะ ทรงหน้าโอแบบนี้เนี่ย พอเวลาเข้ามาทีไรเนี่ยหมดเร็วทุกทีนะคะ แล้วน้ำหนักไม่หนักมากด้วยนะคะ นี่แล้วก็เปิดด้านในชมกันดีกว่านะคะ ชืบวัดขนาดนะคะ ขนาดความกว้างของด้านในของตลับนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซนนะคะ ส่วนความสูงนะคะ อยู่ที่ สองจุดสี่ เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็ตึ๊บนี่ แล้วก็ขนาดความกว้างของหน้าจอนะคะ เมื่อกี้คือปิดสนิทเวอร์ นะคะ ขนาดความกว้างของหน้าจอของตลับนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า เซน แล้วก็ความสูงของตลับนะคะ อยู่ที่ ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ สอง เซนนะคะ ก็เจ้าของเดิมเขาก็ลองยาง แล้วก็ขึ้นหน้าพลาสติกมานั่นเองนะคะ แล้วน้ำหนักของใบนี้อย่างที่บอกว่าไม่หนักมากนะคะ หนักรวมกันเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสามเก้า กรัมนะคะ ก็คือท่านไหนนะคะ อยาก จะห้อยบูชาแบบเบาๆนะคะ แบบสบายๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่คินฐิติเชียร์นะคะ เป็นแบบหน้าจอทรงตรงด้วยนะคะ จะต้อง เรียกว่าฮิตสุดๆนะคะแล้วก็ท่านไหนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยค่ะ หรือว่าท่านไหนนะคะ อยากจะมาลองตลับนะคะ มาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านชั้นสามห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ก็ใบนี้นะคะใส่เป็นตลับพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะเรียกว่าสุดฮิตสุดๆนะคะ วันนี้คินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ